สวัสดีครับ สบายดี สบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งลาวเรา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง ก็เว้าเรื่องเกี่ยวกับไก่เนาะ เออ เกี่ยวกับเพื่อนๆมือใหม่เราน้องๆมือใหม่เรากำลังเข้าสู่วงการใหม่ใหม่ คิดอยากชอกหาไก่มาเลี้ยงให้เป็นพ่อพันธุ์หรือไว้สู้ในสังเวียน ก็มีสี่ห้าข้อหกข้อมาบอกพี่บอกน้องเนาะในการเลือกซื้อไก่ อ้าเพื่อนๆเราที่เข้ามาแล้วก็ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์นำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเราคือเก่า การคัดเลือกซื้อไก่มาเป็นพ่อพันธุ์หรือไว้สู้ในสังเวียน ให้ดูอยู่หกอย่าง คือหนึ่ง ให้เบิ่งที่ซุ้มหรือฟาร์มเขาหรือสายเลือดเขา ว่าซุ้มนั้นฟาร์มนั้นไก่สายเลือดนั้นประสบความสำเร็จมาแล้วหรือบ่ เออ เราต้องเบิ่งหม้องนี้ ถ้าเขาประสบความสำเร็จมาแล้ว นั่นแหละคือเป้าหมายที่เราสิล็อกไว้ และสอง สองก็คือให้เบิ่งโครงสร้างไก่เด้อ ไก่ที่โครงสร้างดีดี หางกะโหลกอกตั้งนี่โครงสร้างดีดีนี่ เออ ให้นำมาเป็นข้อที่สอง คือเบิ่งโครงสร้างมัน จับงาม โครงสร้างดี แข้งขาต้นโต มีกล้ามเนื้อ เออ เป็นไก่โครงสร้างดี แล้วก็สาม เวลาเรายกขึ้น แข้งมันหั้นหรือหรือเท้ามันหั้นหรือตีนมันหั้นชิดกันหรือไขว้กันจั่งซี้ นี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ ให้เบิ่งเกล็ดบัวหลัง ข้อที่ห้า ให้เบิ่งเกล็ดเม็ดข้าวสารเด้อพี่น้องเด้อ และข้อที่หก ให้เบิ่งเกล็ดเดิมพันมัน หกข้อที่เว้ามานี้ มีหยังแหน่สิอธิบายให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ข้อที่หนึ่งนี่ รู้สายเลือดนี่หรือว่าให้เบิ่งสายเลือดนี่ก็คือต้องเบิ่งซุ้มเบิ่งฟาร์มเบิ่งสายเลือดมัน ว่าเป็นไก่ผ่านไฟมาหลายไฟบ่ เออสายเลือดดีบ่ฟาร์มเขาโอเคบ่ เป็นไก่จิตใจดีบ่ อืมนี่เราต้องเบิ่งหม้องนี้ คันเรารู้แล้วว่าเออฟาร์มนั้นซุ้มนั้นโอเคแล้ว เราก็ล็อกไว้เลย ว่าต้องไปนั่นแหละไปฟาร์มนั่นแหละเออ นี่คือข้อที่หนึ่งเด้อ ข้อที่สองนี่เบิ่งโครงสร้างมันนี่ โครงสร้างนี่เราต้องเป็นไก่จับงาม จับสามท่อน แป้นหลังต้องใหญ่ หางกะโหลกอกตั้งพวกนี้ โจมงามดีนี่คือข้อที่สาม เราต้องเบิ่งหม้องนี้ เด้อ เออข้อที่สองต้องเบิ่งโครงสร้างเบิ่งโตไก่นั่นแหละ และข้อที่สามนี่ให้เบิ่ง ลักษณะเราต้องจับไก่อยู่แล้วเนาะเวลาเราไปซื้อไก่ เราต้องจับเราโจมขึ้นจั่งซี้โจมไก่จั่งซี้ แข้งมันนี่ แข้งมันนี่สิหรือหรือเท้ามันนี่สิชิดกันจั่งซี้หรือถ้าไขว้กันได้แฮ่งดี เป็นไก่ตีแม่นตีโลน ตีแข้งลึก เออประเภทนี้ เด้อพี่น้องเด้อนี่คือข้อที่สาม อย่างเช่นหมอนี่เด้อสิจับให้เบิ่งเด้อ หมอนี่นี่นี่ไขว้กันเด้อเห็นบ่นี่พี่น้องชิดกันเลยนี่ นี่สไตล์นี่ นี่ นี่แข้งแบบนี้โลดต้องให้มันไขว้กันชิดกันแบบนี้ เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือข้อที่สาม ข้อที่สี่นี่ให้เบิ่งเกล็ดบัวหลังมัน เกล็ดบัวหลังนี่ต้องเป็นเกล็ดบัวหลังที่เม็ดใหญ่ชัดเจนเบิ่งละเอียด แล้วให้เลยเลื่อยลงมา เลยจากคอเข่าพู้นแหละเลยลงเลยเลื่อยลงมาเม็ดสองเม็ดแฮ่งดีสามเม็ดแฮ่งดี เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเกล็ดบัวหลังนี่เป็นเกล็ดที่เฮ็ดให้ไก่ มีความอดทนน่ะสิ่งสำคัญคือมันหมานเกล็ดหมานมัน เด้อ นี่คือเกล็ดหมานเนี่ยนี่ เกล็ดบัวหลังนี่ เป็นไก่ที่แบบมีเหล่ามีตระกูล เออให้พี่น้องไปสังเกตเบิ่งไก่ที่เขาชนะหลายๆไฟมาเด้อ เกล็ดบัวหลังเขานี่ยาวเรื่อยๆเลยแหละ นี่คือ ข้อที่ สี่เนาะเกล็ดบัวหลัง เพราะว่าคันเราเลือกไก่มีเกล็ดบัวหลังยาวเลื่อยๆลงมามันก็สิเป็นไก่ที่มีหมานเป็นไก่ที่มีเหลามีตระกูลเด้อพี่น้องเด้อแล้วมาเข้าสู่เกล็ดที่ห้าเกล็ดที่ห้านี่เราให้เบิ่งเกล็ดมิดข้าวสารมันอยู่ข้างแข้งมันนี่พี่น้องเด้อใส่เบิ่งเกล็ดมิดข้าวสารนี่นี่ๆๆให้เบิ่งอยู่ข้างแข้งมันนี่นี่ให้เบิ่งอยู่นี่นี่หมอนี่มีสองเกล็ดบักใหญ่ๆเด้อนี่นี่ให้เบิ่งอยู่นี่เบิ่งเกล็ดมิดข้าวสารถ้ามิดข้าวสารนี่มีแถวหนึ่งกับสองแถวนี่เอาคันสามแถวขึ้นบ่อยากให้เอาปานใดเด้อพี่น้องเป็นไก่บ่หมานว่าง่ายซะบางทีก็ตีเก่งแต่บ่ค่อยชนะหมู่ส่วนหลายสิเสมอเด้อพี่น้องเด้อถ้ามิดหนึ่งสองเม็ดเอามิดหนึ่งแฮ่งดีเกล็ดมิดข้าวสารเม็ดใหญ่ๆเรียงกันลงมางามๆเอาโลดพี่น้องเด้อนี่คือเบิ่งข้อที่ห้าเบิ่งเกล็ดมิดข้าวสารมันละเกล็ดสุดท้ายเบิ่งอันสุดท้ายอันนี้สำคัญสุดเด้อพี่น้องเด้อคือเบิ่งเกล็ดเดิมพันเกล็ดเดิมพันอยู่ไสพี่น้องบางคนอาจสิบ่ฮู้เนาะพี่น้องเพื่อนๆเฮารุ่นใหม่อาจสิบางครั้งเกล็ดเดิมพันอยู่ไสเออบางครั้งก็ฮู้บางคนก็ฮู้เนาะมาสิบอกเกล็ดเดิมพันอีกบัดนี้เกล็ดเดิมพันให้เบิ่งหม้องนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เกล็ดเดิมพันให้เบิ่งอยู่นี่อยู่หม้องนี้นี่จากนิ้วก้อยขึ้นมาเรียงกันขึ้นมานี่นี่มันสิเรียงจากนิ้วก้อยขึ้นมาข้างเดือยนี่เรียงกันขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องโอ้อาจสิบ่เห็นเนาะนี่เรียงกันขึ้นมานี่ข้างเดือยจะสุดฮอดเข่าพี่ตัวนี้นี่เกล็ดเดิมพันได้บัวหลังได้เบิดนี่บัวหลังเรื่อยๆเดิมพันได้นี่เกล็ดตัวนี้พี่น้องได้เบิดตัวนี้ครบสูตรเพราะว่ามันก็สิครบสูตรเป็นสายเลือดแดงรอมหานครวิกกับเป็นไก่สายเลือดที่เขาโด่งดังมาแล้วมันก็เลยทุกอย่างมันครบนำแต่บัวหลอกบัวหลังมันเรื่อยๆลงมาเบิดไก่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อสำคัญแม่นเกล็ดเดิมพันนี่แหละที่ให้ที่เว้าไปนี่คือเบิ่งอันที่หกนี่เป็นเกล็ดเดิมพันเกล็ดเดิมพันนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับไก่ถ้าไก่เฮาเกล็ดเดิมพันบ่สุดหรือขึ้นไปขาดๆเกินๆบ่เรียงบ่ติดบ่ต่อก็เป็นไก่ที่แบบสลุดถ้าเกล็ดเดิมพันฮอดตะเลื่อยก็ไปบ่ถึงฝั่งฝันก็สิชนะแล้วก็บ่เกินอันบ่เกินไฟสองไฟก็หาลายสลุดแล้วคือไปบ่สุดเนาะเก่งบ่สุดคันสิเว้าง่ายๆเนาะเกล็ดเดิมพันบ่ดี ให้เข้าใจคำว่าเก่งแต่บ่สู้เฮง เฮงนี่คือหยังเฮงคือเดิมพัน คือเกล็ดเดิมพัน ไก่เขามีเกล็ดเดิมพันนี่เป็นไก่เฮง ตีบ่เป็นตากินก็ได้กินบางทีแล่นล้อหมู่ดีๆก็เฮ็ดให้หมู่หั้นขี้คร้านไล่ซ้ำออกก็มี เพราะว่าเห็นสายเลือดมหานครเขาเอาคลิปกันลงมาให้เบิ่ง ยกอันหนึ่งกับสิบแปดนาทียกหนึ่งกับสิบแปดกับแปดนาทีบ่หรือสิบแปดเนี่ย พอออกรอบแป๊บเดียว ไก่เซิงใจถอดเลยมันก็เจ็บแน่เนาะคือว่าเนี่ยแล่นนำเท่าใดก็มีแต่หมู่ตี เนี่ยคือเป็นไก่ที่มีเหล่ามีตระกูลสายเลือดมหานคร เห็นในคลิปเขาเอาลงมาให้เบิ่ง จั่งว่าเกล็ดเดิมพันนี่ก็สำคัญสุดๆเลยแหละ เกล็ดหมานเกล็ดเดิมพันพวกนี้โครงสร้างมันก็ ทุกองค์ประกอบเลย ในหกอย่าง เด้อพี่น้องเด้อเอาสิทวนให้ฟัง หนึ่งเบิ่งสายเลือด เบิ่งเหล่าเบิ่งกอเบิ่งฟาร์มเขา สองเบิ่งโครงสร้างไก่จับไก่มาเบิ่งโครงสร้างมันเบิ่งต้นโตมันว่าโอเคบ่ แล้วสองนี่สาม ให้ยกไก่ขึ้นเบิ่งว่า ตีนมันน่ะนะเท้ามันน่ะ แข้งมันน่ะสิควายกันบ่หรือจ้ำกันหรือจูกันหรือชิดกันนี่ให้เบิ่งตัวนี้ อันที่สาม อันที่สี่นี่ให้เบิ่งเกล็ดบัวหลัง เกล็ดบัวหลังหันเบื้องหลังมันเนี่ยเป็นเกล็ดใหญ่ๆลงมาคันเกล็ดบัวหลังเม็ดใหญ่ๆลงมาล่ะมาฮอดเดือยแล้วก็เป็นเม็ดน้อยๆก็สร้างมันแต่ว่าเลยเดือยลงมา สองสาม เม็ดแฮ่งดี สี่ เอออันที่ห้าให้เบิ่ง เกล็ดเม็ดข้าวสาร อยู่ข้างแข้งมันนั่นแหละ เด้อพี่น้องเด้อ คัน แถวหนึ่งหรือสองแถวเอาคันสามแถวขึ้นบ่อยากให้เอาปานใด มันบ่หมาน และอันที่หก เป็นเกล็ดเดิมพันเด้อพี่น้องเด้อ สำคัญสุดๆเด้อเกล็ดเดิมพัน ต้องเบิ่งให้ดีแล่นขึ้นจากนิ้วก้อยไก่ขึ้นมาข้างเดือยขึ้นมาฮอดหัวเข่ามันพี้แหละฮอดอันนี้พี้ข้อเข่ามันพี้ นั่นแหละคือเกล็ดเดิมพันที่ดีบ่อยากให้ขาดบ่ให้มีขาดบ่ให้มี บ่ให้มันมีขาดเด้ให้มันเรียงกันต่อกันขึ้นมาเลยเป็นเม็ดใหญ่ๆแฮ่งดีเด้อพี่น้องเด้อเกล็ดเดิมพันน่ะถึงเกล็ดข้าวสารเนี่ยเป็นเม็ดใหญ่ๆแฮ่งดี อ่าสุดท้ายก็ มีส่ำนี้แหล้วเนาะมาฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆเฮา รุ่นใหม่คันรุ่นเก่าแล้วก็คือสิเก่า รู้แล้วก็ ผ่านไปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยากฟังตื่มอีกเป็นบทเรียนก็ฟัง แล้วก็ขอให้พี่น้องเฮาเพื่อนๆเฮาทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆหายเจ็บหายจน เด้อพี่น้องเด้อ เออ ให้ประสบความสำเร็จในทุกภาคส่วนที่ ดำรงชีวิตเนาะ อ่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ